นั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะว่าจะเป็น stream ในการสร้างได้ทุกช่องนั่นเองขอบคุณสวัสดีครับ คุณต้องทำ challenge ดาว ขั้นสูง challenge ดาวขั้นสูง เพื่อที่จะ ปลดนั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะว่าจะเป็น stream เฮาบ่ทำงาน ส่งเจ้านายห้าม ส่งเจ้านาย หารอการประมวลผลนั่นเองครับ แล้วก็จะมีงานเพิ่มขึ้นงานหลายงานชุก เลยทีเดียวครับ ก็เฮาต้องกล้านะครับนั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะว่าจะเป็น stream นั่นคือทำงานส่งชิ้นแรก ชิ้นที่สองครับ ให้คุณแชร์โพสต์ที่มีการเข้าถึง มากที่สุดของคุณ ไปยังส่งงานให้แล้ว เขาก็ต้องกล้าส่งงานนะครับ มิฉะนั้นเขาจะบ่ได้ ผ่านง่ายในการสั่งได้นะครับเนาะ อีกอย่างหนึงครับดาวเจ้านายเฮาให้เฮา challenge ดาว กี่ดวงกันแน่ เฮาพยายาม สร้างคลิป ที่ดีๆเพื่อรับของขวัญจากเพื่อนๆชุมชนของกดชุมชน Facebook AI นั่นเองครับ ครับก็เขา สิ่งที่ดีๆมีประโยชน์กันเลยครับ ครับหลายท่านหลายคนครับ สิ่งที่เขาจะโพสต์ ครับเพราะว่าเขาโพสต์ เจ้านายเขาบอกว่า ให้คุณรอการประมวลผลนั่นเองครับ แล้วก็จะมีงานเพิ่มขึ้นงานหลายงานชุก เลยทีเดียวครับ ก็เขาต้องกล้านะครับเลยครับเลือกกลุ่มกลุ่มหนึ่งโพสต์ไป เดี๋ยวคลิปนั้นจะไปปรากฏ ในกลุ่มต่างๆเองนะครับเขาต้องกล้านะครับ หลังจากนั้นครับ เลยครับเลือกกลุ่มกลุ่มหนึ่งโพสต์ไป เดี๋ยวคลิปนั้นจะไปปรากฏ ในกลุ่มต่างๆเองนะครับเขาต้องกล้านะครับ หลังจากนั้นครับคำเองครับพี่น้องกดเข้าไปมันจะมี ช่องคลิปเลี้ยวหรือว่าเขาอาจจะบ่มีคลิปสต็อกมันจะเป็นกล่องเลี้ยว แล้วก็พี่น้องถ้ามีคลิปเลี้ยวอยู่แล้วพี่น้อง ด้วยการส่งดาวให้เขาตามจำนวนที่เจ้านาย เขาให้เขา challenge นั่นเอง นะครับถ้าพี่น้อง challenge บ่ครบทุกสิ่งทุกอย่างหรือว่ากล้าที่จะโพสต์จะแชร์คลิปต่างๆตามที่เจ้านายมอบงานมาแล้วก็การทำ challenge เป็นกำลังใจให้ครับก็ขอให้ผ่านเต้นที่ยังบ่เข้าใจในความหมายการ challenge ดาวเอาสัปดาห์นี้ก็บอกว่าให้เฮาสร้าง ไอ้คำบรรยาย คำบรรยายแทนคำพูดของเรานั่นเองครับก็คือคล้ายๆว่าเฮา สิ่งที่เราจะพูด ครับเพราะว่าเฮาพูด ขยายการเข้าถึงการมีส่วนร่วมของเฮาไปเขาเลยครับพี่น้องเลือกเอากลุ่มสาธารณะ ก็ได้เพราะว่า หลายท่านหลายคนก็ยังบ่ทันมาตัดเป็นคลิปเรียวแล้วมีประโยชน์ แล้วก็ ผู้เล่นคลิปเรียวเฮาหรือว่า user รับชมแล้วรับชมอีกบ่เบื่ออยากจะรับชมหลายๆนั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะว่าจะเป็น stream พี่น้องกดใส่ตรงลูกศรเลยครับ หลังจากนั้นจะมีคลิป โชว์ขึ้นมาเอาแชร์และกดแชร์ข้างอย่างเดียวกันคือ แชร์คลิปนะครับ แชร์คลิปที่มีการ เข้าถึง มากที่สุดนะครับ ไปยัง story กล้าที่จะโพสต์จะแชร์คลิปต่างๆตามที่เจ้านายมอบ งานมาแล้วก็การทำ challenge เป็นกำลังใจให้ครับก็ขอให้ผ่านที่ไรหน้าสวนผสม เพราะว่า ไรหน้าสวนผสมของเฮานี่พี่น้องมันจะมีปลูกพืชผักผลไม้หลายสิ่งหลายอย่างนะครับแล้วก็น้ำท่วมขัง เจ้านายเฮาบอกว่า ให้คุณ พี่น้องกดใส่ตรงลูกศรเลยครับ หลังจากนั้นจะมีคลิป โชว์ขึ้นมา เอาแชร์และกดแชร์ข้างอย่างเดียวกันคือเกียรติในการสั่งได้ทุกช่องนั่นเองขอบคุณสวัสดีครับเข้าใจว่ากลุ่มส่วนตัวข้อกำหนด ของกลุ่มต่างๆผู้ดูแลกลุ่มต่างข้อกำหนดแบบใดบ้างในกลุ่มส่วนตัวพี่น้องเลือกกลุ่มสาธารณะ นั่นเองนะครับ นั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะว่าจะเป็น stream ยังบ่ท่านเข้าใจ ได้เข้าใจวิธีต่างๆไป นำกันด้วยขั้นตอนถัดไปนั่นเองครับ ครับที่นี้พี่น้องกดไลค์กดแชร์ได้นะครับ คลิปสด ให้พี่น้องเลือกเอา คลิปที่ว่าพี่น้องคิดว่า เล่นที่ยังบ่เข้าใจในความหมายการ challenge ดาวเอาสัปดาห์นี้ แชร์คลิปนะครับ แชร์คลิปที่มีการ เข้าถึง มากที่สุดนะครับ ไปยัง story ก็บอกว่าให้เฮาสร้าง คำบรรยาย แทนคำพูดของเรานั่นเองครับก็คือคล้ายๆว่าเฮา ครับผมทริปนี้ก็สวัสดีพี่ๆน้องๆอยู่ ไร่นาสวนผสมนั่นเองครับเมื่อนี้หลังจาก ฝนตกเมื่อวานนี้นะครับเมื่อนี้ก็ล็อกเครื่องมือสำคัญของคุณ ในการผ่านการสร้างรายได้ พี่น้องไปเบิ่งนะครับกดเข้าไปตรง challenge ดาว นั่นแหละครับแต่ละสับนั่นเองครับพี่น้องกดเข้าไปมันจะมี ช่องคลิปเลี้ยวหรือว่าเฮาอาจจะบ่มีคลิปสต็อกมันจะเป็นกล่องเลี้ยว แล้วก็พี่น้องทำให้คลิปเลี้ยวอยู่แล้วพี่น้อง การ challenge ดาวสำคัญมันจะเป็นตัวแปรในการสร้างรายได้ บ่หน่อยครับ มี เกือบ100%มาตัดเป็นคลิปเร็วและมีประโยชน์ แล้วก็ ผู้เล่นคลิปเร็วเฮาหรือว่า user รับชมแล้วรับชมอีกบ่เบื่ออยากจะรับชมหลายๆรอการประมวลผลนั่นเองครับ แล้วก็จะมีงานเพิ่มขึ้นงานหลายงานชุก เลยทีเดียวครับ ก็เฮาต้องกล้านะครับเลยครับเลือกกลุ่มกลุ่มหนึ่งโพสไป เดี๋ยวคลิปนั้นจะไปปรากฏ ในกลุ่มต่างๆเองนะครับเราต้องกล้านะครับ หลังจากนั้นครับ เจ้านายเขาอาจจะเห็นเขาเข้ากลุ่ม ต่างๆหน่อยเกินไปนะครับไป <coughs> เป็นสมาชิกกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นั่นเองครับ นั่นคือทำงานส่งชิ้นแรก ชิ้นที่สองครับ ให้คุณแชร์โพสต์ที่มีการเข้าถึง มากที่สุดของคุณ ไปยังนั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะจะเป็น stream ครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนหรือผู้ติดตามของพี่ๆน้องๆที่ลาเจ้านายเฮาให้เฮา challenge ดาว กี่ดวงกันแน่ เฮาพยายาม สร้างคลิป ที่ดีๆเพื่อรับของขวัญจากเพื่อนๆสด ให้พี่น้องเลือกเอา คลิปที่ว่าพี่น้องคิดว่า สร้างเลยครับ A ทับ B เฮาบ่รู้หรอกครับว่า เป็นแบบใดแต่ว่าเจ้านายของเฮาทางระบบ AI เขาจะ ทำให้เฮาเองนั่นยังบ่กล้านะครับ ขั้นตอนถัดไปอันนั้นคือเจ้านาย ของเฮานั่นเองนะครับ เขาส่งงานให้เฮาทำ เฮาต้องทำงานส่งนะครับ อธิบายในการทำคลิป สิ่งไหนก็ช่างครับ เขาจะ เป็นคำแปลออกจากสื่อคำการ challenge ดาวสำคัญมันจะเป็นตัวแปรในการสร้างรายได้ บ่หน่อยครับ มี เกือบ100%ในขั้นตอน ถัดไปครับกับบาง ช่องบางโปรไฟล์งานจะหน่อย บางโปรไฟล์งานหลายครับเดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับ ขั้นตอนถัดไปครับกลุ่มเป้าหมาย กดตรงลูกศรเช่นเดิมครับ หลังจากนั้นพี่น้อง บ่ต้องไปกังวลกับคลิป หรือว่าที่จะโพสจะแชร์คลิปต่างๆ ตามที่เจ้านายมอบงานมาแล้วก็การทำ challenge เป็นกำลังใจให้ครับก็ขอให้ผ่านเลยครับ เลือกกลุ่มกลุ่มหนึ่งโพสไป เดี๋ยวคลิปนั้นจะไปปรากฏ ในกลุ่มต่างๆเองนะครับเราต้องกล้านะครับ หลังจากนั้นครับ นั่นเองนะครับ สร้างเลยครับ พี่น้องกดเข้าไปมันจะมีคลิปวิดีโอที่เป็นคลิป stream ยาวๆนั่นเองนะครับรวมไปถึงไลฟ์สดเพราะจะเป็น stream หลังจากนั้นครับ เจ้านายเขาอาจจะเห็นเขาเข้ากลุ่ม ต่างๆหน่อยเกินไปนะครับไป <coughs> เป็นสมาชิกกลุ่มนั้นกลุ่มนี้นั่นเองครับ ก็มืดครึ้มอากาศก็อบอ้าวพอสมควร ครับนี่แหละครับถ้าหลังจากไอ้ฝนตก ช่วงใด จะได้พาพี่พาน้อง มายังพื้นที่บอกว่าให้เฮาสร้าง ไอ้คำบรรยาย คำบรรยายแทนไอ้คำพูดของเรานั่นเองครับก็คือคล้ายๆว่าเฮาแชร์คลิปนะครับ แชร์คลิปที่มีการ เข้าถึง มากที่สุดนะครับ ไปยังสตอรี่ ครับเพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนหรือผู้ติดตามของพี่ๆน้องๆที่ยังบ่กล้านะครับขั้นตอนถัดไปอันนั้นคือเจ้านาย ของเฮานั่นเองนะครับ เขาส่งงานให้เฮาทำ เฮาต้องทำงานส่งนะครับ นั่นคือทำงานส่งชิ้นแรก ชิ้นที่สองครับ ให้คุณแชร์โพสต์ที่มีการเข้าถึง มากที่สุดของคุณ ไปยังบอกกล้านะครับขั้นตอนถัดไปอันนั้นคือเจ้านาย ของเฮานั่นเองนะครับ เขาส่งงานให้เฮาทำ เฮาต้องทำงานส่งนะครับยังบอกกล้านะครับขั้นตอนถัดไปอันนั้นคือเจ้านาย ของเฮานั่นเองนะครับ